กับสวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องรอต่อต่อ Channel กับบ่าวเหลิมอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวเหลิมกามีเมนูมานำเสนอคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นบักส้มได้มื้อนี้ มื้อนี้มีคร้อ บักคร้อ บักค้อมานำเสนอพี่น้อง เบิ่งเนี่ย มาครับ พี่ๆอยู่ต่างประเทศ นอกประเทศ ในประเทศ ทุกคู่ทุกคนครับ มากินบักค้อนำบ่าวเหลิมพี่น้อง ขอบคุณนะครับเด้อ ขอบคุณพี่หนิง อุบลคนสิรินธรครับ ช่อง YouTube ส่งบักค้อมาให้บ่าวเหลิมพี่น้อง ส่งมาหลายแนวอยู่ดอก ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับเนาะ ทั้งที่ว่าผู้บ่ออกนามก็มีครับผม ผู้สนับสนุนที่บ่ออกนามก็มีครับ เจ๊ใหญ่ใจสปอร์ตหลายคนอยู่ครับผม มา หลายๆคนนะครับ ที่บ่ออกนามครับ มาครับ มา พอดี บักค้อพี่น้อง พี่น้อง ร้ายแต่บ่ครับ สุดยอดอีหลี ลองเบิ่งครับ คันบ่น้ำลายแตกนำบ่าวเหลิมนี่ เอา สุดยอดเลย ส้ม ปรุงใส่พริกป่น พริกป่นพะนะ พริกป่นพี่น้อง น้ำปลาแดก น้ำปลาร้าเฮานี่แหละ ส้มอยู่ตาเบี้ยวตาเบี้ยวล่ะ แซ่บ ไม่เลือดในพี่น้อง โอ้สุดยอดครับ อยู่นี่บ่รู้ว่า มีบ่มีครับก็สิมีอยู่หรอกแต่ว่าหากินยากพี่น้อง ขว บ่าวเหลิมก็บ่ได้กินเหมือนกันพี่น้องเอ้ย บักขวาบ่ได้บักขวานี่ บรรยากาศคือเก่าน่ะหลังคอกเป็ด บ่ได้ไปไสดอกครับพี่น้อง พาเที่ยง กับบักขวา คักอีหลี คอไหม ตะกี้ตัดหน่อยๆครับพี่น้อง ในบักขวากัดเอาเดียวข้างในมันดี มีกวงหน่อยๆบ่ล่ะ เอาไปใส่เป็นตุ่มหู งานนี้ ไปใส่เป็นตุ่มหูผลคักมันหนัง พี่น้อง ในมันบ่รู้ว่า เอาไปปลูกมันสิเกิดบ่พี่น้อง คันเกิดบ่าวเหลิมก็สิปลูกไว้ดอกแถวนี้ ฮะ พี่น้อง เหลืองหุย สุดยอดเลยครับ ส้มตาแตกเลย คักอีหลี แต่ว่ากินแล้วฟ้าวไปกินน้ำนะครับเด้อ เรียบร้อยเด้อ พี่น้อง โอ้ คักอีหลี แซ่บ ส้ม ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับเด้อ มันต้องคายในนี่พี่น้อง กินเบิดบ่ได้ สุดยอดครับ พี่น้องครับผม มื้อนี้เมนูส้มบักค้อ หรือว่าก้อยบักค้อ แซ่บหลายครับพี่น้องครับ ส้มถึงใจครับ ปี๊ดคักเลย กะเช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้อง บ่าวเหลิมกะสิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนครับ แต่ว่าก่อนเฮาจากกันกะอย่าลืมนะครับเด้อ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเหลิมครับพี่น้อง ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับ และขอบคุณคนที่กำลังที่สิเข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าคลิปนี้กินบ่สุภาพ เว้าบ่ม่วน กินบ่เบิด บ่าวเหลิมกะขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องครับผม เฮามารอชมกันว่าคลิปหน้าบ่าวเหลิมสิมีหยังมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ และสวัสดีครับผม